เด็กๆ คะ คุณครูจะให้เด็กๆ สังเกตภาพที่คุณครูแปะไว้บนกระดาน
แล้วก็มาเล่นเกม โดยให้เด็กๆนะคะ แปะเครื่องหมายถูก
ประเภท
กับเครื่องหมายอะไรคะ
ผิด
ผิดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูทำไว้ให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขออาสาสมัครหนึ่งคนค่ะเชิญคุณปุยฝ้ายค่ะ คุณปุยฝ้ายสังเกตสิคะคุณปุยฝ้ายสนใจภาพไหนบ้างคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะให้คุณปุยฝ้ายนำเครื่องหมายถูกหรือผิดเอามาติดที่รูปภาพเลยค่ะ คุณปุยฝ้ายสังเกตสิคะภาพนี้คือภาพอะไรคะ
เขาเปิดหนังสือเบา
เขาเปิดหนังสือเบาๆทำไมคุณปุยฝ้ายถึงเอาเครื่องหมายถูกเป็นติดคะ
ๆ
อ๋อเพราะเขาเปิดหนังสือเบาๆเลยไม่ฉากเป็นวิธีที่ถูกต้องนะใช่ไหมคะปรบมือให้คุณปุยฝ้ายเลยค่ะ คุณตังตังสังเกตภาพนะคะคุณตังตังสนใจภาพไหนคะ คุณตังตังมาเลือกเครื่องหมายเลยค่ะว่าคุณตังตังจะใส่เครื่องหมายถูกหรือผิด เพื่อนๆช่วยกันดูสิคะคุณตังตังทำไมคุณตังตังถึงเอาเครื่องหมายถูกไปติดคะ
เพราะเขาใส่หมวก
เพราะเขาใส่หมวกใช่ไหมคะเป็นวิธีการที่ถูกไหมคะถูกปรบมือให้คุณตังตังเลยค่ะ ช่วยดูนะคะรูปนี้เป็นยังไงคะ
เขาเปิดหนังสือเบา
เขาเปิดหนังสือเบาๆเวลาที่เราใช้หนังสือเราควรเปิดหนังสือเบาๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ
เขาเขียนหนังสือ
เขียนสีลงไปที่หนังสือได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้น่ารักไหมคะ
ไม่น่ารัก
นะคะไม่ควรทำภาพนี้คือภาพอะไรคะ
เขาอ่านด้วยกัน
เขาอ่านด้วยกันทำยังไงอ่านด้วยกันแล้วต้องรู้จักอะไรคะ แบ่งปันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเกม Coding มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ อยากเล่นแล้วใช่ไหมคะ ชื่อเกมว่าเก็บหนังสือใส่ตะกร้านะคะ วิธีการเล่นนะคะ จะมี1คนเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมคะ อีก1คนเป็นอะไรคะ เป็น robot โปรแกรมเมอร์นะคะ จะคอยควบคุมบอกทางให้กับคนที่เป็น robot ไปหาจุดหมาย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะเป็นโปรแกรมเมอร์ แสดงเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อน เดี๋ยวคุณครูขออาสาสมัคร1คนเพื่อเป็น robot ค่ะ ขอเชิญคุณน็อตนะคะ คุณน็อตเป็นอะไรคะเพื่อนๆ เป็น robot robot จะอยู่ที่จุดสตาร์ทนี้นะคะ เป็นจุดเริ่ม เดี๋ยวคุณครูจะคอยนำทาง ให้คุณน็อตนะคะ ไปเก็บหนังสือ แล้วก็ไปใส่ที่ไหนคะ ใส่ในตะกร้านะคะ robot เลี้ยวซ้าย เดินไปข้างหน้า 4 9 2 3 4 robot เลี้ยวขวา
1 3 4
เดินไปข้างหน้า 3 9 1 2 3 robot หยิบหนังสือ
1 2 3
robot เดินไปข้างหน้า 3 9 1 2 3 robot เลี้ยวขวา
1 2 3
เดินมาข้างหน้า 1 9
1
ใส่ตะกร้าค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เลี้ยวซ้าย ไปหน้าหนึ่งเก้าไปหน้าหนึ่งเก้า เลี้ยวขวา
นั่นค่ะ
เลี้ยวขวา เดินไปหน้าหนึ่งเก้า เลี้ยวซ้ายเดินไปหน้าหนึ่ง เดินไปหน้าหนึ่งเก้าเดินไปหน้าหนึ่งเก้า เดินไปหน้าหนึ่งเก้าเลี้ยวขวา เดินไปหน้าหนึ่งเก้าใส่หนังสือ
เพื่อนค่ะเก่งมากค่ะถ่ายหรือยังถ่ายแล้วโอเคนั่งที่ค่ะ